ตอนนี้อยู่กับ GC4gamerZ ครับ
ไม่อยู่นี่แล้วก็พูดซะไกลเลย
ภาคด้วยเหรออย่างนั้นเลย
ไม่รู้อะ
ไม่ภาคแล้ว
นี่ ไกลๆ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วเดินอ้อมอะไรครับเนี่ย ไทกิเปิดไป1 เม็ด จัว มันยิงยักษ์แล้ว ไทกิเล็ง หรือไม่ เอาทำไม skill เบี้ยวไปอย่างนั้นน่ะ
เราปลากันอ่ะ
ไม่รู้ดิยิงเป้ง ถอยซะ ฟ้ารอดอยู่ วันเดอร์เราโดนยำด้านล่างฮัลโหล
ฟินิกซ์ ออฟ
ถอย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 
พี่ช้าแต่ว่าได้
เอาดึงโดน สวยครับดึงโดนฮะสวยฮะ
ป่ามันจบไหนเนี่ยมีใครดูห้อง
เอาเลย โอ้โหขนาดนี้แล้วเพื่อนๆ ป่าจบบน
หากันได้กินก่อนโทษที
จบบนหรือจบล่างวะไม่รู้อะจบบนนั่นแหละแต่มันฟาร์มทุกกองมากมันเลยช้า
ดีเลย อย่า โอ้ยมันเห็นแล้ว
รู้แล้ว
ไม่ มันเห็นแล้ว
ลงล่างเลยทุกคน เราเตรียมดายเป่าผม มันหนีไปแล้ว
เข้าเลยเลย
ยากยากคีบไม่อยู่ไม่มีปิดป้อมด้วย มันกระโดดออกไปแล้วใครเข้าไปอ่ะ ไม่บอกไม่กล่าว โอ้เชด
ถอยถอยหมดแล้วหมดแล้ว
ถึงแกงให้เด็ดตาหวาน
เดี๋ยวทรมานในการซ้ำเชยปั๊บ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 
โอ้ย
ปั๊บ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 
เหี้ยกินเกือบตาย
อุ้ยตาย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ตาย
ชิตโอ้ชิต เกือบกลายเป็นขนม
หม้อแกง
มาแล้ว
ไม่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 
เทมาจับมือ
นั่นแหละ
ได้อยู่ได้อยู่
ไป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 
จะได้ฝ่าไหมเนี่ยบวกกันไม่พักเลย
ไป
ปิดเร็ว
ปิดแล้วปิดแล้วมันอันติแล้วด้วย
เจ้าปิดป้อมมานี่โหดเลย
เอาต้องลา
มันกดเกิดใช่ไหมเฟนิก
ใช่
ไม่ได้ล้านเมื่อกี้
ก็น่าจะปล่อยให้กันนิดนึง
ทำไมอ่ะผมก็คิวบ้างไม่ได้อ่ะเมื่อกี้ก็โชว์โง่ไปเยอะแล้วอ่ะโชว์โหดบ้างก็ไม่ได้
อุ้ย ถอน
เป่งมันจะดึง หลบ แม่มันไม่ได้เนี่ย
ทอนลงไหมมั้ง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ทอนลงก็คือ
ยิงไป1 เมตรนะฮะหนอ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 บอกเลย
ไอ้กินรีบรวม
ไปแล้ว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 
นี่นะยาโอ้โห โอ้ยา
มันเปิดเผยตำแหน่ง
ไม่
ไม่ได้ขึ้นไปนะ เคลียร์คีปอยู่
อันอีซี่มาก
เอามันเอามันล่างโดน
เล่นโคตรยากเลยเอลสู
สวย
บอกแล้วว่าเลือกตัวมาถูก
เล่นเล่นใน iPad จอมันใหญ่มันเลยดูง่ายมาในโทรศัพท์
นี่มี iPad ด้วยอ่ะ
เฉย
อ๋อ
อีช้าช้า แต่แรงนะ
โอ้ยนึกว่าวง
เองไม่มีหรอก
มีแต่โน้ตบุ๊ก ไม่ต้องเอาเยอะหรอกแค่นี้ก็ดีแล้ว ลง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 
ไหลไปอยู่ไหลไปอยู่
วันเดอร์เรา ultimate ไปแล้วด้วย ulti อีก12
เข้าเลย
ชั่วโมงทุกคน
เข้าเลย ดึงมา เฮ้ยเดี๋ยวแก๊กดึงเลย
4 ตัวว่ะ
ให้มันดึงไปสักคน
ยิงใครก็ได้ที่ไม่ใช่กล้อง <laughs> ยิงจุ่มจุ่มจุ่มมันกำลังจะลงมา
เรารออะไรกันเนี่ย
มันกำลังจะดึงรอมันดึงมั้ง เป่ง มีคนเข้าไปแล้ว
อุ้ยป้อมป้อมป้อมบายบาย
โอ้ยช่วยด้วย
กันไม่ไหวอ่ะ
เป่งฟู่ เป่งช่วยด้วยเพื่อนๆไม่รู้จักแม่ซะแล้ว
เอาทออยู่ไหนอะทอมันไม่มาเติมอ่ะ
เอลสู้ยิงโหดจัด
สู้
ยีหน้าเราน่าจะตาย
เออเล่นง่ายมันเล่นดู
เลี้ยงง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
จอมันใหญ่มันเล่นง่าย
อ๋อก็มีดูดเลือดโทษที
เชื่อว่าเราต้องซื้อจอใหญ่ๆถึงจะเล่นง่ายใช่ไหม
เฉพาะยาสู
ยิงในคอมมันเล่นง่าย
ในคอมนะ
เออล่างเมาส์อะเออเล่นง่ายเหมือนที่ยิงง่ายมันเล่น
ไม่รู้อ่ะเล่นในคอมไม่เป็น
ตายซะ เจ้าราชา
มันกำลังจะขึ้นบน มันเฝ้ากลางอยู่มันดึงแล้ว ป้อมกันเถอะ โอ้คีบเลือดเลยแค่นี้ตีไป มีโทนด้วย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ถ้าติดหลังอยู่
อุ้ยเจอ มันดูนะ มาแล้ว ออกรองเท้าสองคู่ดีไหมเนี่ย อุ้ยเสียงมันสะใจมากเลยคิวกอร์บราตี ปัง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  อุ้ย
ไม่สนเลย
โดนเขาด้วยนี่แหละเอื้อ ปุ๊บหลบป้อม
โอ้ยไม่โดนละ
เมื่อไหร่คีจะเข้า
คีบมันตายหมดนะเจออันนั้นเจออาตยาตัวเคลียร์เวฟ ค่าสุดยอด หนึ่งชุดตาย เอาออบเจกต์รอเลย
มันจะกลายร่างแล้ว
ทำตัว ชิวๆตีช้าขนาดนั้นเลย เป้งกันไป ระวังมันดึง
ทอไม่เห็นกลายร่าง โดนคี อยากเอาแต่กลัวพลาด
รองเท้าสองคู่ไป บนปะ
เอาไปเช็คปุ่มบนให้หน่อย
เช็คละ
โอเคทออยู่ล่าง
ตายก็ไม่ต้องว่าฉันด้วยแล้วกันนะ แปะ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  สวย แค่ได้ดาวเองสวยแล้วนี่ โอเคกำลังไปทุกคนอดทนไว้ เหมือนไม่ต้องกันให้ช่วยไงไม่รู้เลยนะเนี่ย
โอ้ damage ไม่ถึง
เอาแล้วก็มาลำคนเดียว
นู้นมีวันเดอร์อยู่ข้างๆ
วู้ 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 วู้ฮู้ฮู
มีมังกรอยู่กล้องตีป้อมกล้องตีป้อม
้ ให้เมตตีป้อมนี่นะ
ตีเลย
ช่วยบนคิวอะครับน้องๆ
โอ้โหอันตายเยอะ
พลังแห่งรองเท้าสองคู่
จะ legendary อยู่แล้วอะ
ดีเจนหน่อยก็เพิ่งตาย
โอ้โหใครก็เพิ่งตาย ไม่ไหวเลย คิดไม่ขึ้น
สวยครับ
รู้สึกว่าต้องการดาบแดง
ป้อมแตกนะฮะป้อมแตกนะฮะมันพุ่งมาด้วยฮะพุ่งมาด้วยฮะ เปรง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  เปรงเปรงเปรงโหยโหย โหยโหยโหย
ต่อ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 เลยต่อเลย
โหยช่วยด้วย ไม่
ต่อเลยต่อเลย
ไม่ ไม่ โอ้โหมัน เจอบัตรจับมือว่ะชาร์จดาวไปดีครับ เอาไปบ้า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 
เข้าเลย เขาเปิดแล้วอ่ะเขาดันแน่
โต โอ้โหเขาสุดว่ะ
เขาดันแน่แต่รอแป๊บนึง รอก่อนรออีก
มีคนโดนดึง
เฮ้ย
มีคนโดนดึง
เอาไม่ไหวพอ
มีคนอยู่กลางวง
นะครับครับครับ
ไหวไหมเนี่ย
เขาลำวะ เขาลำวะโอ้โหเจอนาตาย่าอีกแล้ว
อุ้ยตบสองทีตาย
ถอย รอ skill แล้วก็เข้าปาบปาบปาบ
มันพุ่งมาทำไม มันห้าวเนี่ย
เกิน จบฮะปลาไหลตัวนี้ ปลาไหลตัวนี้กำลังจะเข้าบ้านครับผม
เอาว่าปิดฉาก
Use the kill ground is go to tower it's attack tower tower destroy
เย
You did it ตีไป
้ <laughs> เหลือตัวเดียว
สุดเกิน ไปแล้ว ชิวครับผม
She poppin' and so exotic, but really she's out of pocket. She wanna be a queen, but to me she's another body. It seems like a dream when she pull up and gets a knocking, but I'm about to cream. I